เรากำลังอยู่ในยุคที่ ข่าวถูกเล่าโดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ต้องมีผู้สื่อข่าว ไม่ต้องมีห้องข่าว แค่พิมพ์คำถามลงไปในแชทบอท AI มันก็พร้อมเล่าทุกอย่างให้คุณฟัง แต่คำถามที่น่ากลัวกว่าคือ แล้วถ้ามันเล่าเรื่องผิดขึ้นมาล่ะ ผลการศึกษาขนาดใหญ่ของ BBC และสหภาพกระจายเสียงแห่งยุโรป เปิดเผยข้อเท็จจริงที่หลายคนอาจไม่อยากได้ยิน พวกเขาทดสอบแชทบอท AI ชั้นนำ 4 ตัว ได้แก่ ChatGPT Copilot Gemini และ Perplexity โดยใช้ข้อมูลข่าวจริงจาก 22 สื่อใน 18 ประเทศ ครอบคลุม 14 ภาษา ผลลัพธ์คือ น่าตกใจ กว่า 45%ของคำตอบข่าวที่ AI ให้มา มีปัญหาสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจผิด การแต่งเรื่อง หรือข้อมูลที่ขาดหายไป 31%อ้างอิงแหล่งข่าวผิด และเกือบ 20%เป็นข้อผิดพลาดเชิงข้อเท็จจริงร้ายแรง บางส่วนถึงขั้นเป็นเนื้อหาแฟนตาซีที่ไม่มีอยู่จริง ที่น่าช็อกคือ Google Gemini มีอัตราความผิดพลาดสูงถึง 76%และบางครั้ง AI เหล่านี้ยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือข่าวจริง และอะไรคือข่าวล้อเลียน ตัวอย่างหนึ่งที่นักวิจัยยกมาคือ AI บางตัว รายงานผิดว่า อดีตพระสันตะปาปาฟรานซิส ยังเป็นพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน และระบุวันสิ้นพระชนม์ของพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ChatGPT เองก็เคยตอบชื่อผู้นำเยอรมนี และเลขาธิการนาโต้ผิด โดยอ้างอิงข้อมูลเก่าหลายปีที่ล้าสมัยไปแล้ว สิ่งที่น่ากังวลคือ นี่ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเป็นครั้งคราว แต่มันคือความผิดพลาดเชิงระบบ ฌองฟิลิป เดอเทนเดอร์ รองผู้อำนวยการใหญ่ของสหภาพกระจายเสียงยุโรป เตือนว่า เมื่อผู้คนไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไร สุดท้ายพวกเขาอาจเลือกที่จะไม่เชื่ออะไรเลย และนั่นคือจุดที่ประชาธิปไตยเริ่มสั่นคลอน BBC ยังเผยผลสำรวจอีกว่า 1 ใน 3 ของผู้ใหญ่ทางอังกฤษ ไว้วางใจให้ AI สรุปข่าวแทน และในกลุ่มอายุต่ำกว่า 35 ปี ตัวเลขนั้นสูงเกือบ 50%แต่นี่คือปัญหา เมื่อ AI รายงานผิด คนกว่า 42%กลับไปโทษสื่อมวลชน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ถ้า AI สร้างความเข้าใจผิดขึ้นมา ความน่าเชื่อถือของสื่ออาจพังลง โดยที่สื่อไม่ได้ทำอะไรผิดเลย งานวิจัยนี้จึงเปิดตัวชุดเครื่องมือความถูกต้องของข่าว เพื่อพัฒนาให้ AI มีความแม่นยำมากขึ้น และส่งเสริมให้ประชาชนรู้เท่าทันเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลก เพราะสุดท้ายแล้ว ความจริงไม่ควรถูกตัดสินโดยอัลกอริทึม แต่ควรถูกตรวจสอบด้วยสติและวิจารณญาณของมนุษย์ Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่าย เหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์